นี่ก็สิพาเดินชม สวน สวนปฏิบัติธรรมครับ เขตพื้นที่สวนปฏิบัติธรรม เพิ่นก็สิ ปั้นรูป หลายๆอย่าง ภายใน สวนปฏิบัติธรรม เต็มเลยครับนี่ ปั้นรูปงามๆเลย ภาพพระพุทธเจ้าพระพุทธรูปมีทุก สมัย นี่ครับ บ่แม่นวัดเด้ครับ ไม่ใช่วัด แล้วก็บ่ได้ บ่ได้ปั้นขาย นี่ครับ สำหรับผู้ใดอยากมาปฏิบัติธรรมก็คือ มาสวนนี่ครับ เป็นสวนครับ บ่แม่นศูนย์นะ เป็นสวน พื้นที่ก็ เกือบร้อยไร่พุ่นแล้วครับ พื้นที่เกือบร้อยไร่ เพิ่งสิปั้นรูป แบบนี้แหละครับ ผมก็บอกบ่ถูกคือกัน พญานาคก็มี พระพุทธเจ้า พุทธรูป เกจิอาจารย์ต่างๆก็ปั้นอยู่ในนี้เบิด ก็สวยงามครับ ทางพู้นเพิ่นก็กำลังก่อสร้างครับ ซุมมาอั่นปฏิบัติธรรมอยู่นี่ก็นั่นแหละ เป็นพนักงาน เทปูนไปเรื่อยๆครับ อันนี้ก็สิเป็นพระนอน บ่แม่นศูนย์ เป็นสวนว่าซั่นเพิ่นว่าเป็นเป็นสวน สวนปฏิบัติธรรมสิพาย่างเบิ่งครับ ว่าเพิ่นปั้นรูปอิหยังแหน่ อันนี้ด้าน องค์ประธานใหญ่ๆนี่ครับ ความสูง บ่ต่ำกว่า ห้าสิบหกสิบเมตร อาจจะถึงร้อยเมตรครับ ความสูง ด้านหน้า ปั้นรูปสวยงาม สำหรับผู้ใดอยากมาทำบุญและมาแสวงบุญก็ ตรงนี้ครับ ก็อยู่ ระยองครับ บ้านแลงระยอง รูปปั้นทั้งนั้น แต่รูปปั้นฝีมือทั้งนั้น ขออนุญาต บันทึกภาพเด้อ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายก็ได้ สร้างลูกมากะขออนุญาตบันทึกภาพ ขอให้เฮงปังๆ ท่านผู้เข้ามารับชมขอให้มีโชคมีลาภ สุขภาพร่างกายแข็งแรง กันทั่วหน้า สิมีแต่รูปปั้นพระพุทธรูปครับ สถานสวน ก็คืออยู่เขต บ้านแลงครับ เขตบ้านแลง องค์ประธานใหญ่นี่สูงมากครับ ปั้นพญานาคอยู่ในสระน้ำ อาจสิมีลูก ตัวยาวๆใหญ่ๆก็ อันเพิ่นปั้นพญานาคงามๆรถแกมาอยู่ งามๆเลย สวยๆเลยครับ โซนทางนี้ก็มี แม่นเบิดแล้วครับ